สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์2566 นะ ไพ่ใบแรกนะคะ 8 เหรียญ The World 8 ไม้ 9 ไม้ 3 ถ้วย 3 ดาบ Queen of Pentacles 9 ดาบ The Sun และ King of Swords โอเคค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะไพ่พลังงานของคุณคือ 8 เหรียญนะ 8 เหรียญเข้ามาในตอนนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเอง make money นะคะ เหมือนกำลังตั้งใจทำงานอยู่นะทำงานเพื่อสร้างฐานะให้กับตัวเองทำงานเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเองอย่างหนักนะคะ ในเดือนนี้เนาะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นด้านความรักแล้วอ่ะคุณก็พยายามที่จะดูแลเอาใจใส่คนรัก แบบเหมือนกับว่าคอยดูแลไม่ให้เขารู้สึกน้อยใจที่คุณไม่มีเวลาให้นะ หรือก็ว่า ตัวคุณเองนะคะกับคู่ของคุณนะเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์น่ะมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะ ด้วยพลังงานของเขาเป็น The World นะ The World เข้ามานะคะ ตัวเขาเองในช่วงนี้เขารู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคุณน่ะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกมีความสุขที่เขารู้สึกได้ว่าถึงความมั่นคงรู้สึกได้ถึงความจริงใจที่คุณทั้งคู่มีให้กันนะ8ไม้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณดำเนินมาได้อย่างราบรื่นนะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณจะมีทริปเที่ยวด้วยกันนะ ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะทำให้เป็นการกระชับความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ แล้ว8ไม้ก็อย่างที่ Mika บอกนะคะ มันเป็นเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ มันสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะ9ไม้เข้ามาถึงจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ยังไงแล้วตัวคุณเองไม่ท้อไม่ถอยนะ พยายามที่จะสู้พยายามที่จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปนะ หรืออีกในนึงนะคะ ตัวคุณเองหรือเป็นไปได้หรือว่าตัวคนรักนะ พลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ อาจจะไม่มีเวลาให้กันในช่วงเดือนนี้นะ แล้วมันให้ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดรู้สึกน้อยใจที่ คุณหรือเขาไม่มีเวลาให้กันนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยพลังงานของไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของการทำงานปั่นเงินนั่นเองเนาะมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้หวานได้แหววได้โรแมนติกกันเท่าไหร่นะ 3ถ้วยและ3ดาบเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนนี้ยังไงแล้วก็อาจจะมี third party เกิดขึ้นนะ อาจจะมีคนเข้ามา แอบชอบคู่ของคุณ คนของคุณ หรือ เข้ามาชอบคุณก็เป็นไปได้นะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบมีมือที่3เกิดขึ้นนะคะ แต่จากพลังงานของหน้าไพ่นะ มิกามองว่า เป็นเรื่องที่อาจจะผ่านมาแล้วผ่านไปนะ เหมือนอาจจะมีคนแอบชอบแอบปิ๊งคู่ของคุณอยู่ หรือมีคนแอบชอบแอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้ แล้วมันทำให้เหมือนกับพลังงานของไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะว่ายังไงแล้วก็ขอให้ใช้เหตุผลให้ใช้สตินะคะ ในการประคับประคองกันไปเนาะยังไงแล้วมองว่า เป็นการแอบชอบเป็นการแอบปิ๊งแอบปลื้มนะ เพราะพลังงานของไพ่ค่อนข้างที่จะบวกนะคะ เพราะว่าเขามีความมั่นคงมีความจริงใจให้กับคุณนะ เพราะ Queen of Pentacles ขึ้นมานะ ยังไงแล้วเขามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาต้องการให้มัน จริงจัง แล้วก็ต้องการที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกับคุณนะ เก้าดาบเข้ามานะคะ มองว่าเป็นสถานการณ์ความเครียดจากการทำงาน หรือจากสภาวะแวดล้อมรอบด้านรอบๆตัวเขาหรือรอบๆตัวคุณนะ ว่ามันเหมือนมีแรงกดดันนะคะ อาจจะเป็นความเครียดเหมือนกับงานเยอะงานยุ่งจนไม่มีเวลาให้กันนะ แล้วมันทำให้ รู้สึกเครียดได้นะ มองว่าเป็นพลังงานของเขานะ The Sun เข้ามานะคะ ยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณที่อย่างที่มิกะบอกนะว่าทำไมมันเป็นแค่เหมือนแอบชอบแอบปิ๊งแอบมองเนาะสำหรับ third party ที่จะเข้ามานะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ดีๆ พลังงานบวกอะกลบไปหมดนะคะ The Sun เข้ามายังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณสมหวังนะ ทั้งคู่มีใจที่ตรงกันทัศนคติมุมมองตรงกันในหลาย ๆ เรื่องนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่ผ่านการทดสอบบทสรุปด้านความรักมาแล้วนะ ยังไงแล้วเขามีคุณคุณมีเขานะ เพราะว่าพลังงานของเขาขึ้นมาเขา King of Swords นะคะ เขาเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวกับความสัมพันธ์นะ กับการความคิดของเขานะ ถ้าเขาได้ตัดสินใจแล้วแล้วก็เขาจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะ คนคนนี้นะคะ เขาจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ เขาจะเป็นคนที่เนี้ยบเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นคนบุคลิกรูปร่างหน้าตาดีนะครับ เป็นคนที่ไปไหนแล้วอ่ะเขาจะต้อง perfect นะ คนคนนี้มีแบบมีแผนในการใช้ชีวิตนะ ถ้าเป็นด้านความรักแล้วจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าตอนนี้นะคู่ของคุณนะ พลังงานของเขาจะเป็นอย่างไรเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hermit 7 ดาบ 3 ถ้วย 9 เหรียญ 10 ถ้วย The Star Queen of Swords คุณได้ King of Swords เขาได้ Queen of Swords นะคะ 10 ดาบ Queen of Wands และ 6 ดาบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขานะ เขามีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ The Hermit เข้ามานะ เขามีพลังงานของชาวธาตุดิน หรือว่าชาวราศีกันนะ หรือพฤษภกันมังกรนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของคนที่เรียบง่ายนะ เป็นคนที่คอยที่จะ ให้ความช่วยเหลือคุณ แล้วก็เป็นคนที่ ให้คุณปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ เขาคนนี้จะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่รอบรู้ในหลายๆเรื่องนะ ที่จะคอย take care คอยดูแลคุณได้นะ 7 ดาบเข้ามานะคะ เหมือนกันในช่วงนี้เขายุ่งมากนะ เขางานล้นมือจนไม่มีเวลาให้คุณนะ3ถ้วยเข้ามานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่พิเศษสำหรับเขานะ ยังไงแล้ว เหมือนกับว่า เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุขนะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นรักในสายงานก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนเจอกัน ในงานหรือว่าทำงานในสายใกล้เคียงกันนะ 9เหรียญขึ้นมานะคะ เหมือนพลังงานของเขาอ่ะอาจจะน้อยใจที่คุณไม่มีเวลาให้เขานะ มันเหมือนกับว่า มีความรัก มีคนรักดีๆ แต่ไม่มีเวลาให้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้เขาอาจจะน้อยๆ อาจจะน้อยใจ แอบน้อยใจอยู่นะ ว่าคุณไม่มีเวลา take care ดูแลเขานะคะ 10 ถ้วยเข้ามา The Star เข้ามานะ เขาคิดกับคุณถึงขั้นที่จะอยากสร้างครอบครัว อยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะมีอนาคตร่วมกันเลยนะคะ เขาก็คาดหวังให้ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็เหมือนกับจุดหมายปลายทางของเขา final ของเขาก็คือการแต่งงานนั่นเองนะ The Star ในช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเขามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะ และอีกนัยหนึ่งเขาพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ให้มันเกิดปัญหานะ พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นที่สุดนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะบางครั้งบางทีเขาก็รู้สึก เหนื่อยรู้สึกท้อใจบ้างนะ แต่ว่าเขาก็ไม่อาจที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ได้นะ เพราะว่าเขาก็มีความรักที่มั่นคงกับคุณนะคะ เพราะว่ามี Queen of Swords เข้ามานะ ยังไงแล้วนะ คุณกับเขามีนิสัยเหมือนกัน คือว่าถ้าได้รักใครแล้วนะ จะจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ก็เป็นไปได้นะ แต่เขาก็อีกพลังงานหนึ่งนะคะ มันก็หมายถึงว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจเหมือนกันนะ แต่ยังไงแล้ว ไพ่พลังงาน เป็นพลังงานที่คุณทั้งคู่มีความมั่นคงในความรักให้แก่กันนะ10ดาบเข้ามานะคะ มองว่าเป็นสภาวะกดดันรอบๆตัวคุณนะไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัว ด้านการงานมันเหมือนกับว่าในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามาพร้อมๆกันนะแล้วทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วมันก็เกิดความเครียดสะสมนะหรืออีกในนึงนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะเขาก็ไม่อาจที่จะตัดขาดออกจากคุณได้นะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะเพราะว่าเขารักคุณแบบถอนตัวไม่ขึ้นนะคะในตอนนี้เนาะ Queen of Wands เข้ามาก็อย่างที่บอกนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาจริงจังเขาคิดจริงจังกับความสัมพันธ์เขาไม่ได้อยากได้คุยแก้เหงาแก้เซ็งคุยแบบเล่นๆหรือว่าฆ่าเวลานะ เขาอยากคบและมีจุดหมายคบและมีอนาคตร่วมกันนะคะเขาเริ่มมองหาความมั่นคงให้กับชีวิตเขาแล้วนะ เขาอยากที่จะแต่งงานเขาอยากที่จะมีครอบครัวนะ6ดาบเข้ามานะคะ Mika มองว่าพลังงานของ6ดาบอ่ะคือเขามีความน้อยใจมีความหวาดระแวงในตัวคุณเกิดขึ้นนะเพราะว่า ต่างคนต่างทำงานแล้วไม่มีเวลาให้กันไม่ค่อยได้เจอกันนะแล้วมันเหมือนกับ มันอาจจะมีอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจเขาทำให้เขา มีความนอยมีความน้อยใจหรือคุณกับเขานะคะอาจจะมีเรื่องให้เถียงกันอาจจะมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันนะแล้วมันเกิดปัญหากันน่ะแล้วจนเขาอาจจะเป็นเรื่องที่เขาอ่ะ น้อยใจน้อยใจจนหันหลังให้กับคุณจนงอนคุณนะ Mika มองว่าพลังงานของ6ดาบที่เข้ามาตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่แอบนอยแอบน้อยใจอยู่นะคะ Mika จะขอเปิดไพ่ต่อให้นะคะว่าพลังงานความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามี6ดาบเข้ามามันเหมือนเป็นพลังงานของคนน้อยใจของคนงอนให้กันโกรธกันไม่อยากคุยกันเนาะ อาจจะมีเรื่องปัจจุบันทันด่วนขึ้นมานะคะเพราะว่า มี The Moon เข้ามา The Tower เป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วนจริงๆนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบคุณไม่อาจจะคาดคิดเนาะเพราะว่าไพ่พลังงานของคุณมาแบบราบรื่นนะคะเปิดมาใบสุดท้ายนี่ปึ้งเลยนะThe Magician เหมือนกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเรื่องที่เขาคิดไปเอง เขาน้อยใจยังไม่ได้มีการคุยกันอย่างชัดเจนอ่ะเหมือนกับว่าเขาแอบงอนแอบน้อยใจแล้วก็ เหมือนกับ อาจจะเป็นภาวะที่คุยกันแล้วใช้เหตุผลน้อยไปหน่อยอ่ะใช้อารมณ์มากไปไม่พูดกันก็อาจจะเป็นไม่ได้นะคะเพราะว่าพลังงานมันเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณคุยกันแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะคะยังไงแล้วนะคะ เขาก็ไม่ปล่อยให้เรื่องราวเหล่านี้บานปลายหรอกเพราะมี The Magician เข้ามานะยังไงแล้วนะคะ ยังไงแล้วเขาก็จะกลับมาพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์พยายามที่จะมาพูดคุยกับคุณเนาะ Page of Swords เหมือนกับเป็นเรื่องที่คุณเอาแต่ใจตัวเอง เป็นเรื่องที่คุณทำให้เขาโกรธนะ Page of Pentacles แต่ยังไงแล้วเขาก็ยังมีความมั่นคงให้กับคุณนะ ที่โกรธกันก็อาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะคะ Queen of Cup นั่นเขารู้สึกว่า เขาไม่มั่นคงในความรักอะเขารู้สึกว่าคุณรักเขาน้อยลงนะ เขาก็เลยน้อยเนื้อน้อยใจนะคะ ในตอนนี้นี่ The Hanged Man เนี่ยเขาคิดมาก เขาเครียด เขากังวลนะ The World แต่พลังงานความรักยังอยู่ พลังงานความรัก พลังงาน ของความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันยังอยู่นะคะ The High Priestess มีความทุกข์อยู่ มีความกังวลใจ แต่บางครั้งบางทีเขาไม่พูดมันออกมา แล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน เข้าใจคลาดเคลื่อนกัน แล้วก็ทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ ยังไงแล้วก็ ขอให้ใช้เหตุผลเนาะ อย่าใช้อารมณ์นะ แล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเคลียร์ใจกันได้เหมือนเดิมนะคะ The Devil เข้ามานะ มองว่า ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ไม่นานนะ สุดท้ายเขาก็จะวนเวียนกลับมา คิดได้เคลียร์ใจกันนะ ระหว่างคุณกับเขา ถึงยังไงแล้วนะคะ เขายังหลงเสน่ห์ในตัวคุณ เขาตัดคุณไม่ขาดนะ มองว่ามันเป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วนจริงๆนะ มันเกิดจากไพ่พลังงานสุดท้ายจริงๆนะคะ มิกามองว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะ โอเคค่ะ ยังไงมิกะก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ